ค่ะก็มาอยู่ในช่องของแพรว PerfectClipZ นะคะ และในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม identity ไฟว์ ไปเช่นเคยนะคะทุกคน แล้วก็ในวันนี้เนี่ยแพรวนะคะจะมาทำการเอ่อซื้อน้องสัตว์เลี้ยงกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องมาแล้วนะทุกคนก็จะเป็นน้องแมรี่นะคะ ที่แพรวเนี่ยได้ทำคลิปไปตอนนั้นเนาะก็น้องมาแล้วนะคะ คือแบบน่ารักมากนะคะ ไม่คิดว่าน้องจะมาเร็วขนาดนี้นะอ่ะไหนๆน้องก็มาแล้ว แล้วตอนนี้เกลือก็พร้อมแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยมากดแลกเปลี่ยนกันเลยดีกว่านะทุกคน โอ้โหตื่นเต้น เย้ได้น้องมาแล้วนะคะ ทุกคนปรบมือปรบมือกันเลยทีเดียวนะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมารีวิวน้องกันในวันนี้นะคะ แล้วก็เพชรอืม ตอนนี้เกลือของแพลวก็หมดแล้วนะคะ เหลือ สองพัน นะ ไม่เหลือไม่หล่อแล้วนะคะทุกคน อ้าวใช้ผู้มีโชคนี่ฉันใช้เธอเลยเนี่ย หรือว่าเราจะใช้ลัคกี้กายดีคะอ่ะใช้ลัคกี้กายก็ได้ เออ ไหนๆก็ได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้มาแล้วนะคะทุกคน เออไม่ใช่ไหนๆก็ได้ skin อันนี้มาแล้วก็ใช้สัตว์เลี้ยงตัวนี้เลยก็แล้วกันนะ นี่น้องแมรี่ของเราจะกระโดดดึงดังไปมาอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็เหมือนว่าน้องเนี่ยจะไปเสกกระจกในเกมด้วยนะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะคะทุกคน แล้วก็แม่สีเนี่ยอาจจะใช้กับตัวละครตัวอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่เมนหลักนะ ก็จะใช้แหละเพราะว่าไหนๆก็ซื้อแม่สีมาแล้วจะเอาแม่สีนะคะ ไปใช้กับเก๋ดีกว่าเนาะแล้วก็เอาแมรี่นะคะ มาใช้กับน้ำหอมค่ะ เพราะว่าเป็นเมนของแพลวเลย จะได้มีเมนสองตัวนะคะ เมนฮันกับเมนเซอร์มาอยู่ด้วยกันนะ นี่นะคะน้องแมรี่โอ้โหน้องน่ารักมากเลยอะทุกคนดูดิ อ่ะก็จะมีกระจกนะคะ โปรยปลายออกมาจากตัวน้องเต็มไปหมดเลยนะทุกคน แพลวจะรอน้องเสกกระจกอุ้ยน่ารักมากนะคะ ทุกคนเสกกระจกแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูข้างหน้าเสียดายจังเลยเอาแล้วฮันอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อฮันอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน เฮ้ยนี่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 น้องเสกกระจกคือแบบน่ารักมากเวอร์อ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาสิพี่ แล้วสัตว์เลี้ยงอ่ะพอเวลาเราไอ้นี่ใช่ไหมมันจะหนีเราด้วยทุกคน พอเราเนี่ยปาปั่นอ่ะบางทีมันก็จะหนีเรา เบลก็งงเหมือนกันนะคะ ว่ามันหนีเราไปไหนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับสัตว์เลี้ยงแมรี่ค่ะ ถ้าใครที่ชอบนะคะ อยากจะให้แพลเนี่ยรีวิวสัตว์เลี้ยงตัวไหนนะคะ หรือว่าจะซื้อ skin อะไรเนี่ย อยากจะให้รีวิว skin อะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ เดี๋ยวแพลเนี่ยจะมาทำคลิปให้ดูนะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ ก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย